คือทุ่มหนึ่งทุกคนกินข้าวกันยังครับ กินแล้ว อันนี้ผมว่าจะกินอันเนี้ย ที่จริงมันดึกแล้วแต่ว่ามันอยากกินนะครับเป็นหมูกรอบผัดพริกเกลืออะไรสักอย่างถ้าจำไม่ผิดนะคิดชื่อเองแต่ว่ามันดูทรงแล้วเป็นยังไงนะครับ พี่มิ้นครับมันบินยากครับมันปีกมันเล็กไปหน่อย นะครับพี่มิ้น แล้วก็ กุ้งอะไรสักอย่างเนี่ย ครับใครยังไม่อุ้ยแป๊บนึงนะครับเปลี่ยนชุดดีกว่าผมไม่ไหวขอแป๊บนึงนะครับ เฮ้ยวันนี้สีมงคลคือสีอะไรนะ ใส่เสื้อนี้สีดำก็ได้ ขออ่าน comment หน่อยนะครับ หนังหมามึงจะ อย่าให้ต้องขึ้นนะ โอ้อย่าพูดอย่างนี้สิมันหยาบคายนะ แจนกินข้าวยัง ASMR คืออะไรอ่ะ โอเค เดี๋ยวกินให้ดูนะครับว่าหมูกินหมูกรอบก่อน คือครับอย่างนี้คือ หมูกรอบมันไม่มีส่วนที่แบบกัดเข้าไปแล้วมัน เละๆนิ่มๆผมไม่ชอบอย่างนั้นผมชอบหมูกรอบที่กรอบๆแบบ เนี่ยครับ ไม่กูเห็นแต่ comment อบในที่ทุกอันเลยวะโอบไปนะยืนค่ะเม็ดเลยวะ จะดีลีทให้คนชื่ออบในทีมา comment ไม่ได้นี่ทำยังไงครับ กดค้าง ช่างมัน ขอรีวิวนะครับอันนี้เป็นของที่ชาวบ้านซื้อมาให้ครับ อันนี้แกงก้าครับ อันนี้เอฟี่เป็นเมนในวงการโปเกมอน แล้วก็ ใครรู้จักอันนี้บ้างครับ อันนี้เป็นเมนในวงการดิจิมอน แล้วก็ อันนี้ไม่ได้เป็นเมนแต่ซื้อมาน่ารักน่ารักเฉยๆครับ อันนี้ Snow Leopard ครับเป็นเมน ไม่เชิงเมนเป็นเมนรองในวงการสัตว์ป่า เป็นเสือดาวหิมะ อันนี้กาดี้ครับ ไม่ได้เป็นเมนนะเป็นโปเกมอนธรรมดา ในปิกาจู จะเป็นเฉยๆเหมือนกันครับ ถ้าเมนเราก็จะมีเยอะหน่อย นะครับ หายไปไหนฮะ อ๋อ นี่ครับเมนเราจะมีหลายตัวหน่อย อันนี้ก็เป็นเมนวงการดิสนีย์ ขออ่าน comment เลยนะครับ วันนี้จะไลฟ์เป็นหมวดหมู่ครับวันนี้เป็นหมวดหมู่การกินข้าวเย็นเดี๋ยววันอื่นเดี๋ยวจะ ไลฟ์เกี่ยวกับ อาหารสุขภาพที่กักตุนไว้ครับทั้งที่ซื้อเองแล้วก็ที่ชาวบ้านซื้อมาให้ครับเพราะว่ามีอาหารธัญพืชอะไรเงี้ยเต็มห้องเลย ครับ ไม่รู้จะพูดอะไรคนเดียวพูดคนเดียวไม่เก่ง ไม่เห็นมีใครถามเลย อะไรนะครับ เดี๋ยวจะรีวิว เดี๋ยวจะมีวันรีวิว IT 1วันครับเดี๋ยวค่อยรีวิวGalaxy S20 Ultra ฟังร้องเพลงเดี๋ยวได้ฟังครับแต่ยังไม่ใช่ตอนนี้นะ ไลฟ์กินเค้กเหรอครับมีครับ เดี๋ยวกินข้าวกินของข้าวก่อนนี่ครับมีข้าวแช่ด้วย แล้วก็ นี่ครับเป็นมะยงชิด เดี๋ยวผมกินให้ดู มะยงชิดเป็นผลไม้โปรดอย่างหนึ่ง แต่คนเมื่อกี้มีคนถามว่า น้ำหัวเตียงเอาไว้ทำอันนี้ครับ เพราะว่าตอนที่เลือดกำเดา หมายถึงว่าเขาบอกให้เอาน้ำไว้ ที่หัวเตียงด้วยมันจะได้แบบอากาศในห้องเวลาเปิดแอร์เย็นๆมันจะได้ไม่แห้งเกินอะไรเงี้ยก็ต้องมีแบบ เอาน้ำใส่ถังใส่อะไรไว้ก็ได้อะไรเงี้ยแต่ของผมไม่มีถังก็เลย ที่จริงใช้จานนี่ไม่รู้มันเล็กไปหรือเปล่าแต่ว่าทำเพื่อความสบายใจครับ ไม่ได้ออกไปไหนแล้วมันจะสั่งข้าวอะไรสั่งที่ร้านนาราทานได้นะครับ อร่อยครับ เป็นอาหารไทย อาหารฝรั่งก็มีหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่าที่ผมสั่งมามีข้าวแช่ด้วยเดี๋ยวพรุ่งนี้ไลฟ์ข้าวแช่โชว์ รีวิวกล้องได้ครับ เดี๋ยววันนี้ขอเป็นรีวิวข้าวเย็นก่อนละกันเดี๋ยววันอื่นจะมีรีวิวแบบไอทีของไอทีแล้วก็จัดของแล้วก็อาหารสุขภาพนะ อันนี้เป็น intro เฉยๆครับ ซ้อมไลฟ์คนไลฟ์ไม่ค่อยเป็น อร่อยครับ ไลฟ์กับพี่ออฟเหรอ เมื่อวานเพิ่งไลฟ์กับพี่ออฟไปงั้น เอาจริงผมก็ไม่คือปกติเราไม่ค่อยอยู่บ้านทั้งวันไงก็ไม่รู้จะทำอะไรแต่คิดไปคิดมาที่จริงที่บ้านเรามีอะไรให้ทำเยอะมาก ผมมีหนังสือที่ยังไม่ได้อ่านเยอะมากแล้วก็มีบ้านที่ยังไม่ได้จัด แล้วก็มีอาหารที่ยังไม่ได้กินที่พอไปเช็ควันนี้แล้วอีกหลายๆอันใกล้จะหมดอายุก็เดี๋ยวต้องรีบกินครับ เล่นเป็นสัตว์ให้ดูหน่อยไม่เคยเล่นเลยพี่นมเล่นเป็นสัตว์ทำไง สนใจรีวิวสมุนไพรไหมได้ครับเดี๋ยวรีวิวสมุนไพร รีวิวใครก็ได้ใน GMMTV ใครดีอ่ะ พูดมาหน่อยได้ไหมครับ อ๋อ ไปขอกินข้าวกับคนอื่นดีกว่าเหงาอ่ะ หาคนไลฟ์ด้วยดีกว่า ปื้มปุริมสนใจไลฟ์ไหม
อะไรนะ
แต่ว่า
นี่คืออุ้ย
นมถั่วเหลืองอันนึงกินเข้าไปวันนี้ ซื้อมาหวานน้อยแต่ว่าเปรี้ยวเลยก็คือมันเสียเพราะว่าตรงนี้มัน
เขาเขียนหรือเปล่าว่าหวานน้อยเปรี้ยวมาก
อะไร หวานน้อยแต่เปรี้ยวมาก นะตั้งก่อน บอสเป็นคนที่ panic มากในภาวะซึ่งจริงมันก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องครับเพราะบอสอยู่กับอาศัยอยู่กับพ่อ ซึ่งพ่อบอสแก่แล้ว
ก็ไม่ค่อยนะ
แล้วบอสใส่ตัวสำคัญครับตัว ก็คือ
ก็
ไปถ่าย
ไม่ค่อยนะ เป็นคนมีสติ
แต่ บอสทำไมไม่กลับ
ไม่ค่อยนะ
อันนี้คือเราตั้งใจ
ฮะอะไรนะ วัดทุกประมาณ ชั่วโมงครึ่งอ่ะคือถี่กว่าที่โรงพยาบาลอีกอ่ะ
ที่ตึกแกรมมี่ ปวด ได้สูงสุด เมื่อวาน
อุ้ยไม่เอาอ่ะเดี๋ยวเป็นประเด็น 36.7
36.6นี่
36.6หรอ
อืม
เขาว่ามัน
ไม่เป็นไร
ยิงอ่ะมันต้องบวก มันไม่ได้มันไม่เสถียรเว้ย
เอาหรอ
ใช่แต่เราก็ไม่รู้อ่ะ
แต่ว่า
โอเค
ถ่ายแล้ว ความเหนื่อยนิดนึงเนี้ยกลัวเลยกลัว กลัวเป็นอาการท้องเสียอ่อนๆก็เลยแบบไม่ค่อยอยากไม่กล้าถ่ายอัพเลยครับ
เราเป็นง่ายมากตอนนี้เราเป็นทุกอย่างง่ายมากตรงนี้อาการทุกอย่างของเราสามารถลากข้อความได้หมด
ก็เลยต้องบอกว่า
ถ้าจะบอกให้ตอนนี้รู้สึกว่าตัวร้อนได้ไหมก็รู้สึกได้
เขาบอกให้ กั้นหายใจแล้วอะไรนะจะไออะไรอย่างหนึ่งปะ
แต่เขาบอกว่าอันนั้นเป็นวิธีที่เป็น fake news
เอา fake news หรอ
ที่กั้นหายใจสัก10 วิแล้วดูว่าเราไอหรือ
ไม่ค่อยแล้วมันแบบรู้สึกว่าเราร้องไม่ได้ตอนแรกก็เลยกลัวเลยว่า ก็เลยต้องไปเจอพี่โอมว่าเขาไลฟ์แล้วเขาร้องได้หรือเปล่า เขาร้องได้ปกติอะแต่ว่ามันแทบไม่มีหายใจเลยอะไม่มีช่องว่างหายใจ
อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับโรคโควิด
อะไร
นะ ไม่เอา
งั้นเดี๋ยวข้าวแล้วนะครับ บ๊ายบาย
เออไปเหอะปล่อยกูไปโอเค
อันนี้
บ๊ายบาย